ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้ แอดจะลงสามนอยมัดรวมให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ นะคะ สามนอยมัดรวมวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ สามนอยมือนี้ของ อาเซียนหวยคนร้อยเอ็ดเนาะค่ะ ว่านนี่ว่างอยู่ที่ สี่กับสองพี่น้องสี่เสียเลยนะคะบ่มาบ่มีบ่เกิดนะคะ ส่วนสองมารอบพิเศษ เจ็ดหกสองเจ็ดสองเนาะค่ะสามตัวก็มี เจ็ดหกสองเหมาบนรางมีเลขสามตัวเนาะค่ะ ปกติก็คือมาศูนย์แปดศูนย์แปดห้าเนาะค่ะบ่มีนะคะ แล้วก็ ไป วี ไอ พี สองสองหกสองห้านะคะมีสองหกห้าอีกเหมาอีกคือเก่านะคะ เป็นอันว่าสองมาอยู่ห้าครั้งเมื่อวานนะคะห้ารอบเนาะค่ะพี่น้องถึงรอบสามตัวนำเนาะค่ะ รูดเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะแอดย้ำทุกมือว่า อยากให้พี่ให้น้องรูดเอานะคะเพราะว่าตัวเจาะมันมีโอกาสหลุดเนาะค่ะ หกคู่นะคะพี่น้องมีโอกาสหลุดหลาย ถ้ารูดแอดว่าได้ทุกมือแล้วก็มือละ มีกำไรแน่นอนนะคะแอดแอดเราเต็มปากเลยว่ามีกำไรแน่นอนถ้าเลขรูดนะคะพี่น้องค่ะ ถ้าเลขเจาะนี่ มือเจาะบ่เข้ามันก็มีเนาะค่ะพี่น้อง มือเจาะบ่เข้าก็มีแล้วก็ ค่อนข้างจะมันสามน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็เป็นห่วงพี่น้องเนาะเอาเลือกเอาเนาะค่ะพี่น้องเอาตามใจชอบละเอานะคะ ก็เป็นขอแนะนำหนึ่งซื่อๆนะคะ ก็ให้พี่ให้น้อง ได้โชคได้ลาภเด้อค่ะนะคะ ให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภ แนวทางเนาะค่ะแอดจะทยอยลง รัฐบาลไทยให้พี่น้องเพราะว่าแอดลงไปแล้วมันบ่อัปโหลดให้ต้องเฮ็ดใหม่หมดเลยค่ะจริงๆแล้วแอดแอดเฮ็ดไปแต่หลาย มื้อแล้วนะคะ หมดแต่เบิ่งพี่น้องเป็นล็อกเอาบ่มีการเบิ่งซะเลยมันเกิดอีหยังขึ้นบัดแอดเข้าไปค้นเบิ่งมันวิดีโอบ่อัปโหลดให้นะคะ เป็นใส่กุญแจลองซองเลงแซงอยู่พี่น้อง เป็นส่วนตัวนะคะ บ่เป็นสาธารณะให้ ก็เลยต้อง อาแก้ไขใหม่เนาะค่ะตั้งแต่วันที่สิบบ่ค่ะ ถ้าบ่แน่ใจนะคะหลายมือพอสมควร นะคะ หลายมือพอสมควรเลยบ่ออกสาธารณะให้แอดเลยนะคะ ไปเบิ่งแนวทางของมือ มือว่านเนาะค่ะ แอดว่างอยู่ที่สี่กับสองเนาะค่ะ กะมาที่ เจ็ดหกสองเจ็ดสองมาบนรางสองจับคู่บ่ได้นะคะแล้วก็ ปกติมาที่ศูนย์แปดศูนย์แปดห้าบ่มีนะคะ แล้วก็วีมาที่สองสองหกสองห้าเนาะค่ะสองอีกสามเถื่อเป็นห้านะคะพี่น้อง กะ หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ถือเอิ้นว่าหลุดซะ แต่ว่าสายหลุดเนี่ยบ่พลาดอยู่แล้วนะคะหลุดจับคู่เนาะค่ะ หลุดจับคู่แอดเป็นคนตรงเด้อพี่น้องอยากเว้าตรงๆจักหน่อยหนึ่งแต่ว่ากะ กะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ กะ แนวทางมื้อนี้ แอดก็ว่าน่าจะมาอยู่แอดฟันไปเด่นอยู่ที่ศูนย์เลยมื้อนี้ ซึ่งปกติถ้าเข้ามาแล้วมันก็จะไหลนะแต่เก่านะคะบ่แม่นเอาตามสถิติเด้ค่ะสูตรมันชนอยู่ที่ เด่นศูนย์หลายแห้งมื้อนี้แอดก็จะฟันที่ตัวนี้นะคะ แอดจะฟันที่ตัวนี้ กะ ไปสู่แนวทางนำกันเลยเนาะค่ะพี่น้องนะคะ สามนอยมัดรวมวันนี้นะคะ สามนอยมัดรวมเนาะค่ะ เด่นที่ ศูนย์กับแปดเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ศูนย์กับแปด จับคู่เลยบ่ค่ะพี่ตัดนาทีแล้วนะ ขอเวลาอีกจากหน้าที่กลัวๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะขีดเส้นตีตารางไว้ก่อนนะคะ อ่าขอขอสำนันล่ะค่ะพี่น้องขอเวลาเนาะค่ะ ขอเวลา นิดนึง เขียนจังไดมันจังจะเข้าดีคือของน้องตากับของเซียนสารคามพี่น้อง คัดเอา งามๆเด็ดๆเลยนะคะ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับอ่ารัฐบาลไทยอาจจะลงสูตร เด่นมาแน่เนาะค่ะ เด่นมาแน่เนาะพี่น้องเนาะหลุดจนได้เนาะค่ะคันเว้าบ่ได้เลยเด้พี่น้อง นะคะ เว้าคือไปเลยนะคะ มันก็ดูเงียบเนาะค่ะแอดก็อยากเว้า สามนอยมัดรวมเนาะค่ะ เด่นเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เด่นศูนย์กับแปดนะคะ จับคู่เลยเนาะค่ะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง แปดหก แปดเจ็ด แปดสองเนาะค่ะพี่น้อง ชนบ่น้อนี่แอดว่าขับข่ายขับค่าจะชนผู้ใดผู้หนึ่งอยู่เด้นี่นะคะ ชน แปดหกแปดห้าบ่แปดหก ชนแปดหกน้องตา นะคะ ชนแปดหกที่น้องตาเนาะค่ะ สามตัวหางเดียว สามตัวหางเดียวเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องนะคะ สามตัวหางเดียวมือนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ สามตัวหางเดียวมือนี้ แอดจะว่างอยู่ที่ ห้าแปดศูนย์เนาะค่ะ นะคะพี่น้อง ว่างอยู่ที่ห้าแปดศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ